การกระดกเท้ายืน เป็นกริยาที่ปฏิบัติต่อจากการกระทุ้งเท้า หรืออาจไม่ต้องกระทุ้งก็ได้ โดยการส่งเข่าขึ้นไป หนีบน่องเข้าหาโคนขาให้มากที่สุด หักข้อเท้าลง ให้ปลายนิ้วเชิดขึ้น ตั้งลำตัวให้ตรง